คลิปนี้ สิบแปด บวกโลกสวยไม่เหมาะเชิญ
บุหรี่ด้วยแม่เอาเลย
บุหรี่ด้วยเอาบุหรี่ด้วย
เออเออ
หนูเป็นเซเลอร์มูนนะ
เฮีย สไลด์
เป็นเซเลอร์มูนนะ
สไลด์หี
เอาเลยแม่
หนูเป็นหนูเป็นเซเลอร์มูนนะ
สัตว์นี่
ตัวแทนเราจะจะลงทันแม่
โอ้ยเฮียสูบบุหรี่ด้วยอีเลว
อย่านะแม่
เนี่ยสกปรกเลย
ก็หนูเครียดผู้ติดตามหายอ่ะ
เออผู้ติดตามหายแม่
พลังหัวใจจันทราพิชิตมารไอ้แม่เจ็บ
แล้วมึงสูบบุหรี่เหรอไอ้นุ๊ก กูถามหน่อยดิ
ไม่ได้สูบ
มึงไม่สูบแล้วอะไรน่ะ
เนี่ยสี่ห้าซองในวันนี้เมื่อ
นุกทำทดลองวิทยาศาสตร์ พลัง
อะไรน่ะซองบุหรี่ไอ้นุ๊กมึงก็งัด
เออแม่
หัวใจจันทราพิชิตม่านจึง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 
โอ้ยกูอยากจะ
แม่อย่านะ แม่อ้อยแม่แม่
โอ้ย
แม่อย่านะ แม่อ้อยแม่แม่อย่า
โอ้ย
เซเลอร์มูนนะ
สไลด์หีกูสไลด์แตกอีสัตว์
แม่อย่านะ
อากูกะแม็ก
แม่ไปเถอะ
แม่กลับห้องไปเลย
อาวุธกูแบ็คแมนสู้ตาย
เซเลอร์มูนค่ะเพื่อนๆ
แม่ง สัตว์ จะเอา
เซเลอร์มูนนะ
เอาหีกูสไลด์แตกอีสัตว์
แม่อย่านะ
อากูกะ แม็ก แม็ก
ขอบคุณเพื่อนๆที่รักครอบครัวนุกกี้นะคะ และขอบคุณกำลังใจทุกๆกำลังใจไลค์ทุกๆไลค์นี่แหละค่ะ ที่จะเป็นกำลังใจให้นุกกี้ได้ทำคลิปต่อไป ขอบคุณทุกๆคนนะคะ